เลยอะเป็นแมวอมตะจริงๆอะ วิลเลียนกลับมาเซ็นสัญญากับฟูแล่ม วิลเลียนพเนจรเล่นฟุตบอลไปหลายๆที่นะครับวันนี้ สโมสรฟูแล่มนะครับเฮียวิโกในการปิดดีลวิลเลียนแบบไร้ค่าตัว ข้อตกลงแบบปากเปล่าอีกต่างหาก วิลเลียมนะครับเรียกกันว่าเวลานี้นะครับการเป็นฟรีเอเย่นต์เนี่ยดีมาโกซิวาไฟเขียวเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพของวิลเลียนแบบเป็นทางการนะครับวิลเลียนเคยอยู่กับเชลซีโลดแล่นในวงการฟุตบอลไปเรื่อยๆตอนนี้กลับมาเล่นกับฟูแล่มอีกรอบละนะครับก็ยินดีสำหรับการเซ็นสัญญากับทุกดีลวันนี้ด้วยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะอย่างดีลของมาเลเซียเนี่ยกำลังออกเดินทางนะครับไปอยู่กับ PSV Eindhoven ภาพชูเสื้อจะตามมาทีหลังนะครับอัปเดตนะครับเรื่องราว24ดีลทั้งหมดประมาณนี้นะครับ